เป็นโสดมานานกว่า สาม ปีนะคะ แต่ดูท่าว่าหัวใจของสาวเสียงดีอย่างปุยฝ้าย ณัฎฐพัชร์เนี่ย หรือว่าปุยฝ้าย True เอ เอฟ สี่ จะไม่เหงาซะแล้ว เพราะว่าล่าสุดค่ะ โดนบอยพิษณุแอบถ่ายภาพขณะที่อยู่บนเครื่องบินกับหนุ่มคนสนิท เพื่อไปร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งของตนเองที่สวีเดน หลักฐานมัดตัวแน่นขนาดนี้นะคะ สาวปุยฝ้ายก็เลยยอมรับกับทีมข่าวค่ะว่า เป็นคนที่กำลังคุยอยู่ และที่สำคัญก็เป็นคนที่บอยพิษณุแนะนำให้รู้จักเลยค่ะ
คือวันนั้นเนี่ยเขาเขาเขาถ่ายเขาถ่ายมาแหละแล้วมันก็ติด ติดวิญญาณ <laughs> ติดวิญญาณด้านหลังก็ตามนั้นค่ะ อย่าเพิ่งเรียกว่าแฟนเลยดีกว่า เพราะจริงๆแล้วเนี่ยโสดมาประมาณสามปีฝ่าๆคนนี้เป็นคนที่พี่บอยพิษณุติดต่อให้ พี่บอยคัดแล้วคัดอีกเป็นคนดีมาก เป็นคนที่ฝ้ายกำลังศึกษาอยู่เพียงคนเดียวนะคะ หลังจากที่เข็ดเรื่องความรักมานานพอสมควร คนนี้เขาก็มีดีมากพอที่จะทำให้เรากล้าเปิดใจเราก็เลยก็ไม่ได้ทำผิดอะไรนี่ว่าแก่ปูนนี้เราก็คุยไป ต้องบอกว่า เป็นคนที่ค่อนข้างดีที่สุดที่เคยเจอ ทัศนคติดีมาก เป็นคนที่ให้เกียรติเรามาก ให้เกียรติเราให้เกียรติครอบครัวเรา แล้วก็คือเขาดีกับเราทั้งต่อหน้าและลับหลังอ่ะ ครอบครัวเขาก็ดีมากๆ คุยกันห้าเดือนอยู่เลยค่ะ ถึงบอกว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้บอกว่าเออเป็นฟงเป็นแฟนนะ แต่เราให้เกียรติเขาเราคุยกับเขาคนเดียว เขาคุยกับเราคนเดียวแล้วก็ศึกษากันไป เพราะว่าอายุเยอะแล้วเราก็ไม่อยากแบบว่าคบคบเลิกเลิกอะไรเงี้ย ก็คือศึกษากันไปถ้าใช่ก็คือใช่ ไม่ปิดเลยค่ะ ทุกวันนี้ไปไหนก็แบบใช้ชีวิตปกติมากเลย เราคุยกับคนที่อยู่แล้วก็แบบเออไปกินข้าวดูหนังกันอะไรอย่างนี้ ให้มันค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่าที่เราไม่ได้อยากจะแบบ ลงโซเชียลว่าเป็นคนนี้นะนู่นนี่นั่น เพราะว่าเราให้พื้นที่ส่วนตัวเขาไว้ เขาไม่ใช่คนในวงการ บางครั้งเขาไม่ชินกับการที่ถูกจับจ้อง เกรงใจเขาเกรงใจครอบครัวเขาแล้วอยากให้เขาใช้ชีวิตของเขาเหมือนเดิม
คุณพ่อคุณแม่ได้เจอบ้างหรือยัง
เจอค่ะ เพราะว่าเป็นคนไม่ปิดอยู่แล้ว คือเวลาเราคุยกับใครเราก็จะบอกพ่อแม่
คุณแม่ว่าไง
เขาก็บอกว่าคนนี้ดีนะ เป็นผู้ใหญ่ ใช่ แต่คือเขาก็บอกให้เราใช้เวลา ใช้เวลาไป เราก็ไม่ได้รีบมากขนาดนั้น แล้วก็เราเคยคิดว่าเราไม่มีก็ได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใจเย็นๆค่ะ เพียงแต่ว่าเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน